สวัสดีครับ
แสดงว่า YouTube ยอมแพ้องอิงไหม
ยอมแล้วเนาะ
ยอมแพ้องอิงไหม
สุดยอดเลยครับ
จะบ่ได้ห่วง
พลังแม่
พ่อโจ
เออ
เว้ยสุดยอดที่ท่านผู้ว่าราชการเพิ่นอวยพรให้เลยแม่ท่านชัชชาติแม่
เมียน
โอ้ท่านชาติ
ผู้ว่าราชการกทมกรุงเทพแม่
เต็ม TikTok อยู่
มาเอาหัวอาหารนี้เนี่ย
เออ
จะบ่ได้หายยังไง
บอสเราดีใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวน้องสิ
แฟนหลายบ้านนี่
เป็นโชว์ใหม่ล่ะว่าเป็นจังได
มือแรงไปม้วนๆกันในกลุ่มเนาะมือแรงเนาะ
หัวอาหารนี้เนี่ย
มือแรงไปมวนๆกันในกลุ่มเขากลุ่มเลยเลยครับ เขากลุ่มเลยเลยครับ เขากลุ่มเลยเลยครับ มีโชว์ไหมเออหอบฟันกับไม่เด้
เออ
เออฟันเพิ่นก็เฮ็ดให้มึงไหมเออแต่ว่าไอ้โชว์เพิ่นก็สิร้องอยู่ในมือแรงมีเสียงอ่าแต่ว่าโชว์แบบใดแบบใด
เขากลุ่ม
พี่น้องครับหลายๆโชว์แล้วกันแล้วก็ศิลปินลิงแรกครับนี่ลิงแรกบัตรปฐมนันท์ครับ
ผมมีมีบัตรมันบ่ได้นี่แรก
มีบัตรวันที่สิบเก้าเด้มืออื่นในบัตรเด้
อ๋อ อ๋อ
เออลิงแรกสองร้อยเก้าสิบบาทครับ หรือขาเขามือต่อมือนี่คือมือนี่ร้อยเก้าบาท เขากลุ่มเลยเลยครับร้อยเก้าบาท
มือบัตรมาร้อยสิบกว่าบาท
แมนครับ แต่ว่าฉันเมาเลยสามมือถูกก็จะไปซื้อทีละร้อยก็
อ้าว ขึ้นตามกระเป๋าเอง
เออ
ก็บาทตกเท่าไรแล้วมันตกสามร้อยกว่าบาทมันซื้อทีเดียวสามร้อยเก้าสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบ เมียน
นอนอยู่นี่แล้วมึง
ทักไปที่สาวน้อยเพียนแม่แม่โอ้ยสวรรค์พี่น้องไปปั่นวิวซอยกันครับ
จะดมแล้ว
ไปปั่นวิวซอยกันครับ ตอนนี้ลูกสาวกำลังสิแต่งหน้า
ตอนนี้ต้องมาสิบสี่แล้วครับผม
โอ้
ยังที่มาอยู่
นั่งสิบห้าอยู่
ยกเกิน
โอ้ย อีก นี่ละบ่เกินอีกสองชั่วโมงติดหนึ่งมาแล้วถ้าที่ยอดวิวคักกว่านี้ป้าดสองชั่วโมงสองแสนไหม
หมดแต่สองชั่วโมงแม่ อ่า
ไปว่าขิงว่า
สายลมเวินเวินเวิน
ไปว่าขิงว่าไปกันเด้อ
เวินเวินเวินเอาเพื่อบุญไปยังไงก่อนผู้จัดการมาเดียวบุญไปมาไหนก่อน
เดี๋ยวคลิปสอง โอ้ยอย่าบอกเอาคลิปสอง
อ่ะมาเดียวสิท้ายสิ
บ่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 
ยัง คลิปสองจังเว้า
ฮะ
คลิปสองจังไว้คลิปสองจังเว้าแล้วคลิปนี้เอาลุงโจตื่นเต้นก่อน
ว้าวแน่ว้าวแน่
พ่อโจพ่อโจเพิ่นคือว่าไทยอันไทยบอลแล้ว
ฮะ
บอกเปิดต้องเปิดออกเลย
อ๋อจะพูดให้ฟังเดี๋ยวคลิปหน้าจะรอฟังกันเป็นคลิปหน้าไป
เออเออ เออ
เออ
เออไปคลิปเลยพี่
เออ
เออเอาดอกเตอร์สมมุติข่อยไปใช้เว้ยแล้วนี่
คลิปนี้เบิ่งหน้าเสียรถนะครับ
น้ำที่ท่วมแล้วกบข่อยไปใช้ล่ะ
เดี๋ยวหัวแตกมาตำรถบัสไป
สวัสดีครับกบไปไหนกบอ่ะ
โอ้มาดิ
มันยิงผมไหม
มาดิ โอ้ไม่ว่าวัดดีไปวัดดีโกงวัดดีโกง
ใส่กบเอายังนี่
ป่า
เริ่มไปแล้ว มันดีฮอตโ
เอาคือแต่งหน้าไว้แท้
เอาปลาท่องตัวนี้
โอ้ย ศิลปินมืออาชีพ
ปลาท่องคือปลาใน
ดาราดังเลยนี่ ดังทุกคน
ตัวผู้ติ
กินละกิน
นี่ไงมันแรงนี่
บ้านเฮ็ดต้มกรอบคือแซ่บๆแบบบ้านเฮียน่ะกรอบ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  ฉลองมาแรงครับ
ฉลองมาแรงครับ
สุดยอด สุดยอด
ฟังเสียงนี่ล่ะ
ฝากพี่น้องถ่ายคลิปครับ
เห็ดหมูกรอบแบบบ่ต้องทอด
ถ่ายคลิปอันเก่าสิเออเอาอันเก่าละเอาบ่ทัน
ฝากพี่น้องถ่ายคลิป
บ่ทันแล้ววะเออโอเค
เมน โอเคครับ
เจอกันครับผม
เอาในสดๆนี่กับมือแรงครับเขากลุ่มเลยพี่น้องไปคอมเมนต์กันมันม้วนๆตัวเพลงติดมาแรงแล้วป้าดีใจจนสั้น
โอ้สุดยอดเลย เตรียมตัวเลยเฮ้า
ครับนี่
ดอกมันอีกเก้านาทีแล้ว
อืม
เซนนท์
ป้าไทยมันจะโดนละติ
เซนนท์เตรียมตัวเลยเฮ้า
หกมาแรงแล้ว เอา
ฮะ
หกมาแรงแล้ว
หกแล้วบ่
เอาเดี๋ยว
เออเออเออ
อย่าว่า
เดี๋ยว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 
เออเออหกมาแรงแล้ว
เอาจากที่หา
หกมาแรงเลย เอา
ป้าจากสิบห้า
จากที่หานะ
เอา
โอ้ขนลุก
หกมาแรงแล้ว เอาไปได้สองชั่วโมงเป็นวะ
หกหรือ
มีหกชั่วโมง
แมนบอบอดเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
หกมาแรงไปได้หกชั่วโมงแมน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 เด้งขึ้นมาแล้ว
ป้าโถ
หกมาแรง
มาอีเลียป้าเออ
โอ้
โถ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับ
ที่หามาแล้ว
ปาด
อ๋อพอ พอเดียว
เอามาเดียวดมยาแล้ว
ติดหกมาเลี้ยงนะครับ
หกมาแรงในประเทศนะครับ
เอามา
ปาด
สองชั่วโมง
ว่าหันคือว่าสิบหาอยู่มันบ่ทันได้พ่อสิบหานาทีนี่ขี่รถเข้ามา
เออ
ป
มาเด้งขึ้นแล้ว
นี่
าด
ปาด
มาลุ้นกันว่าหนึ่งมาเลี้ยงอีกติดไหนจากชั่วโมงปาด
บอดบอดละสัน
อุ้ย
พ่อ
พ่อข่อยก็ตื่น
บอดจนสัน
อุ้ย
เอา
พ่อครับให้ผมถือให้ป่ะครับ
หนูก็ตื่นเต้น
โอ้โหข่อยสั้น
อุ๋งอิ๋งก็ตื่นเต้น
เอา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 
ตายแล้วมัน
อันคลิปนี้ขวาซะให้ลงก่อนซะนี่
เอ่อ
โอ้ยพ่อ
ลงแม่
เยี่ยมเยี่ยม
เออ
ให้ให้ให้เบิ่งเนี่ยให้เบิ่งเนี่ยคือว่าบ่เคยเห็นน้ำตาลูกโจกแก
เออ
สุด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 อีหลี
อืม
โอ้โห
โอ้ยจังจังข้างมาจะ
จังคักปะ
โอ้
ใจไร
โดดจากสิบสามมาหกเลยไหม
อ่าโถ
อันนี้เพลงมาแรงเอาเลยครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้
ไปเบิ่งดรสมพงษ์เขาเดียวโดดขึ้นดรสมพงษ์เลย
มุกมาแรงเลยพี่น้องค่ะ
เออมาสุดยอดดีๆว่ะ เดี๋ยวกระโดดมาสองสามได้ป่ะนี่
เอามันก็กระโดดคักแท้
แมน
เออมันกระโดด
จังหวะ
ดีใจป่ะ
สิบเอ็ดคิวแหม่
อ่าโถ
มาเอง
สุดยอด สุดยอด
โอ้ยข่อยนั่งบอกว่าโอ้ยโอ้ยข่อยเมื่อยเอาเซดอนมามาจะบอกจะไปนี่
ว่านั่งแล้วพ่อ
เร็วๆเขาไปเมืองโชว์มือแรงครับเขาไปเมืองมือแรงม้วนอีกแล้วเขาไปม้วนน้ำกันครับ ไปฟังสดๆ
สุดยอดอีหลีครับ
เพลงเพลงเพลงอุ้ย
เออ
ถอยกรูนเลย อาร์ตหกมาแรง
โอ้อีหลีพี่น้อง
หกมาแรงแล้วครับตอนนี้
เพลงพอสิเอาจะเครื่องหนึงก็ได้เด้อลูกเด้อพอขอจะเครื่องหนึงก็ได้ดอกว่าที่ยี่สิบสี่เลยนะ
ตอนนี้พ่อนุ่น
ยืนเนินมันเขายืนเมาแมันอายนั่น
ยืนหนึ่งแม่นเขา
พ่อนุ่นเตรียมแล้ว
น่ะ
เตรียมแล้วครับเรียบร้อย
พ่อบานลั่นไว้จาแล้ว
ค่อยไปท่าเพิ่นไว้ค่อยไปท่าว่าพ่อให้ล้านละหมื่นบาทคนนี้
มี
ป้า
มือแรกบ่
เออ
หนึ่งวันหนึ่งวันแรกเนี่ย
เอาคลิปสามนอนเนี่ยเนาะ
เอาคือให้หน่อยแท้
เอาโว้ยแต่ปนักอย่างนี้นี่สั้นตายไว้พวกก็พยกันใช้น่ะที่แรกว่าสามล้านวิวมันกี่หลายพูดเออ
บ่ หนึ่งวันห้าล้านวิวไปเลยเนาะลูกเนาะ
มี
เอ้ย
อุ๋งอิง
หาเมินแล้วจับ
หนึ่งวันห้าล้านวิวไปเลยเนาะลูกเนาะ
โอ้ยล่ะ
เอา จะได้ไปจำสอย
ตอนตอนแม่ FC เพิ่น
เออ
เออสุดยอด
ศูนย์เพิ่น
เป็นตัว
สุดยอด
ไง
นี่ตรวจเพื่อนดูดิ
บ่พอนนว่าเพื่อมันก็หาเอาหาหมื่นไปเลยเนาะบ่นนเนาะหมื่นละ
ป้า
เออ
หมื่นละล้านบ่
ได้ก็ได้ก็ได้ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็น
ได้ก็ได้
อ่
หยัง
เอ้ย
หามาแรงแล้วเอาหามาแรงแล้ว
า หาแล้วบ่
หาแล้วบอกโอ้
หาแล้วหาแล้วเออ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 .
อย่าว่าเอ อ เออเอ เออเออวู้เด้อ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 เออเออเอ้ยมวนแล้วมวนแล้วครับพี่น้อง
ม่วนแล้วม่วนแล้ว
เชิญใบายโมงนี่แม่กูจะได้ที่ร้องเพลงนี่โอ้ยบ้าห้องกันจะห้องห้องยัง
เดี๋ยวก็คืนหนึงเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวนี้แหละ
แมนครับ
แหละ
เดี๋ยว
อีกบ่โดนอีกบ่โดน
ถ้าหา
ปาดพ่อสุดยอดครับ
เออ
ปาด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 
ของน้ำมาเลย
หามาแรงเร็ว
เอาเอาภายในคลิปเดียวนี่สิบหามาแรง
แมน
หกมาแรง
แมน
หามาแรง
ครับ
เบิ่งไว้ก็อีกจบคลิปแปดนาทีเนี่ยวันที่จักมาแรง
ครับ
สุดยอดอีหลี
แลนโตนหันกับพระท่าน
อีกสิบนาทีสิบหนึ่งมาแรกเลย
เออ
อีหลีบ่
มาได้ดูตกใจดูตนเตียงมาก
เกิดใจเสีย
อุ้ยสั่นไหมบ่
ฮะมึงกินหิวข้าวบ่
บ่คอยดีใจคอยดีใจ
ดูตัวเอง
ดีใจดีใจ
สุดยอดสุดยอด
เออ
มันมาแล้ว
แลนตาแล้วยังไม่ปัด
ไอ้บริโนอน
รุ่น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 
นอนนอนบ่รับแบบว่าบอกว่ากิน
มีโต๊ะกาแฟให้กินหอบฝัน
ส่งให้กินเน่
โอ้ยเพลงติดมาแรงแบบหมดแรงขอลองจากเพลงกันเด้อ
โอ้ย
เกี่ยวอย่างกันวะ
มันเกี่ยวยังกัน
ให้ร้องยิงให้ร้องบ่
วันที่ยี่สิบสี่อีกดันเซอร์กันม้วนเซอร์กันอีกเข้า
หน้าฝนแล้ว
ให้ร้องอยู่
หน้าฝนแล้ว
ฝนบ่ตกหรอก
ก็สิโต๊ะมาก
มันมาเท่าไหร่
นี่ค่ะภายในแปดนาที
ครับ
หัวปี
สีสะเกตบ้านนอกมาห้า
เข้าแล้ว
โอ้ยเขาเดิน
เรียกเขาเลยสิเศร้าตีนเขากำลังถือขึ้นมาหามาแล้ว
สำหรับคลิปนี้เป็นสำนีครับพี่น้องติดมาแรงแล้วนะครับหามาแรงแล้วพี่น้อง